คันเฮาหว่านเชื้อลงไป บ่ได้ปลูกเลยค่ะพี่น้อง หว่านเชื้อแล้วก็ปล่อยให้มันตามธรรมชาติ ได้ฝนธรรมชาติ แต่ว่าคันคนใดที่สิเอาไปปลูกขายนะคะ ยังก็แนะนำให้หว่านเชื้อก่อนจักอาทิตย์หนึ่ง อย่าฟ้าวหดน้ำค่ะ จักอาทิตย์สองอาทิตย์ ค่อยๆ พรมน้ำค่ะ อย่าหดน้ำหลาย อย่าหดน้ำจืด แล้วก็ปล่อยค่ะ บัดเนี้ยมันก็สิขึ้น ประมาณถ้าเร็วสุดก็คือเดือนหนึ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพดิน ถ้าช้าสุดก็ปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่งอะขึ้นชัวร์แน่นอนค่ะพี่น้อง ก็เป็นเห็ดตับเต่าที่เราเก็บมานะคะ พี่น้อง ยังก็สิทำการหมักค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหัวเชื้อแม่มันนะคะ หัวเชื้อเห็ดตับเต่า บัดนี้เราก็เทลงหลาดนะคะ เป็นหัวเชื้อในการหมักนะคะ สูตรนี้สิเข้มข้นมากเลยเด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็สิถิ่มไว้เป็นเดือนเลยค่ะ เอาใบไม้ออกนะ
มันแต่ใบไม้ที่มันเกิดนำ
ก็แม่น แม่นใบไม้ที่มันเกิดนำอะ แต่ว่าอยากมันเข้มข้นเดี๋ยว บัดนี้เราก็สิปิดฝาไว้ค่ะ เดือนหนึ่งค่ะ หรือว่าจนกว่ามันสิเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ในฮ่มเด้อค่ะ อย่าเอาไปตากแดด ล็อกไว้ ปิดฝาให้แน่น สวยๆ เลยค่ะ ว่ามันอยู่ต่างประเทศค่ะพี่น้อง มันหลายแฮง <laughs> อย่าปาดหลายเพิ่นสิวะ <laughs> ว่าแต่มีหญ้านำต้นไม้ ดินอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเราหว่านเชื้อลงไปดินอะไรก็ได้ ที่ไม่มีสารเคมี ที่ไม่มียาฆ่าหญ้านะคะพี่น้อง ดินอะไรก็ได้ เนี่ยค่ะ คันผู้ใดสั่งเชื้อเห็ดตับเต่าไปนะคะ มีไฮ่ มีสวน มีหัวไฮ่ปลายนานะคะพี่น้อง เอามาราดไว้มันก็เกิดค่ะ นำพุ่มบักเล็บแมวก็เกิดได้ค่ะ เนี่ย คันเฮาเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นปลายนานะคะ หัวไหล่ปลายนา พุ้นนะ พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย คันบ่มีต้นไม้อีหลี คันเห็นพุ่มบักเล็บแมวกะราดได้ค่ะพี่น้องเบิ่ง เนี่ย เนี่ยค่ะ มีแต่เห็ดตับเต่า อันนี้เย็นปล่อย เย็นสิเอาเชื้อนะคะ หมู่ดอกตุ่มๆ เย็นเก็บแล้ว หมู่ดอกตุ่มๆ ที่เย็นเก็บไปขาย อันนี้สิเอาเชื้อไปทำส่งออเดอร์ลูกค้านะคะ อันนี้ก็สิเป็นหมู่ มันบานนะพี่น้อง อันนี้บานเต็มที่ละ มื้อนี้ก็สิเก็บไปเฮ็ดเชื้อค่ะ